เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ WMOTO XDV 250 2023 สกูตเตอร์แนวทาง SUV รุ่นใหม่ในประเทศมาเลเซีย ซึ่งตัวรถนั้นโดดเด่นด้วยงานออกแบบที่ดุดัน อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและก็มีราคาที่จับต้องได้ง่าย โดยการเปิดตัวรถรุ่นนี้นะครับเป็นการรีแบรนด์ใหม่จาก Longjia XDV 250 Mosin ที่ทำตลาดในประเทศจีนและยุโรปก่อนหน้านี้นะครับโดยได้ตัวแทนจำหน่ายอย่าง M-Force Bike Holding นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ที่หลากหลายในมาเลเซียนะครับ อีกทั้งยังเป็นหุ้นส่วนในการเปิดแบรนด์ใหม่อย่าง WMOTO เพื่อทำการตลาดในประเทศมาเลเซียอีกด้วย รถรุ่นนี้นะครับจะเป็นแนวสกูตเตอร์ adventure นะครับที่มีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับ Honda ADV 150 หรือว่า 160 มาพร้อมกับชุดไฟหน้าคลัสเตอร์แบบ LED 4 ดวงนะครับ ช่องดักอากาศใต้ชุดไฟหน้าและปลายจมูกของตัวรถ ในขณะที่ระบบกันสะเทือนหน้านั้นจะเป็นแบบหัวกลับ Upside Down จากทางแบรนด์ KYB นั่นเอง ขุมกำลังของรถรุ่นนี้นะครับจะมาในพิกัด 249 cc 1 ลูกสูบ 4 จังหวะ แบบ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ให้แรงม้าสูงสุด 24 ตัวและแรงบิดสูงสุด 23 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฟีเจอร์บนตัวรถนั้นนะครับจะมาพร้อมกับระบบไฟ LED รอบคัน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล LCD ขนาด 5 นิ้วนะครับ พร้อมความสามารถในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ระบบเบรกจะเป็นจานดิสเบรกทางด้านหน้าและด้านหลัง โดยมีระบบ ABS แบบ Dual Channel ทั้ง 2 ล้อมาให้เลยนะครับ พร้อมช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ ที่เสียบชาร์จอุปกรณ์พกพาที่คอนโซลหน้า ระบบ Smart Key นะครับ แต่ว่าเสียดายที่รถรุ่นนี้ยังไม่มีระบบ Traction Control มาให้นั่นเอง